Hi สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับแม่หมอออมมี่เข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงในวันนี้มากับคลิป random เชื่อมั่นในตัวแม่หมอนะคะ เชื่อมั่นในไพ่โอรากุรุสำรับนี้ของแม่หมอด้วยนะคะ เป็นไพ่ที่แม่หมอทำขึ้นมาเองเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มและมาดูกันเลยนะคะ ว่าคนคนนี้ ใครนะที่ยังแอบมีคุณอยู่ในใจแต่ไม่กล้าบอกเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขออนุญาตดูพลังงานของเขานิดหนึ่งนะคะ ว่าเขาคนนี้เป็นใครนั่นเอง เขาเคยเป็นคนรักเก่าของคุณหรือเปล่าคะเนี่ย เป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะ แต่คุณกับเขามีความแตกต่างกันมากๆนะคะ แต่มีในใจเขานะ เพราะมันเป็นพลังงานของเขา เขาคนนี้ผู้ใหญ่กับคุณ หรือมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณพอสมควรนะคะ ไม่ใช่เด็กแน่นอนสำหรับพลังงานของเขา เขามีหน้าที่การงานที่ดีด้วยนะคะ เป็นระดับหัวหน้าคนแล้วด้วยนะคะ หรือในตอนนี้หน้าที่ของเขาอะหน้าที่การงานของเขาอะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โบนัสได้โปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่เข้ามาทำเนาะแล้วมันดีขึ้นนะคะ และในตอนนี้ความรู้สึกของเขา เขาอยากสุขสมหวังอะไรสักอย่างโดยเฉพาะในเรื่องความรักเนาะอ่ะเดี๋ยวดูว่า ถ้ามันเป็นพลังงานของเขาถ้าคุณรู้จักเขาคนนี้ที่เขาแอบมีใจไว้ให้คุณเนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้หรือเปล่าแล้วเดี๋ยวไปดูพลังงานของคุณต่อนะคะ โดยรวมคุณเองก็เช่นเดียวกันนะ คุณเคยรักและอยู่กับคนคนนี้มาก่อนมันเป็นคนรักเก่าซะมากกว่านะคะแรนดอมคลิปเนี้ยเหมือนกับว่า คุณเลิกกันไปอ่ะมันสิ้นสุดเลยอ่ะคุณจบกันไปอ่ะคุณเองก็สร้างกำแพงตึ้งนึงเลยไม่คุยแล้วจบเลิกลาหย่าร้างไปแล้วแล้วมันนับวันก็ยิ่งถอยห่างกับเขาคนนี้ค่ะ คุณเป็น energy แบบนั้นถ้ามันตรงก็ดูต่อได้เลยนะคะอ่ะจบไปนะคะ เดี๋ยวเราดูต่อว่าเขาคนนี้นะคะ คิดถึงคุณอยู่ไหมนั่นเอง เขาก่อนหน้านี้ ไปมีคนอื่นหักหลังคุณทิ้งคุณหรือเปล่าคะ ช่วงนี้คุณอยู่กันแบบห่างๆแบบห่วงๆเลยนะเหมือนกับไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุย คือไม่ได้อะไรอีกแล้วอะคุณเองก็ตัดสินใจเลยอะที่จะแบบ เอายังไงดีกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะคุณตัดสินใจเลยที่จะเดินหน้าต่อไปดีหรือคุณจะถอยหลังอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ อ่ะเขาเนาะ ขอโทษทุกคนเขาเองก็ตัดสินใจเลยค่ะที่จะ เอายังไงดีอยากเดินทางมาหาคุณนะอยากพบอยากเจออยากเห็นหน้าแล้วเขาคนนี้จะทำอะไรต่อคะเดี๋ยวดูต่อเพิ่มเติม อุ้ยคนคนนี้แม่หมอบอกเลยเขามีหน้าที่การงานที่ดีมากๆบางคนน่ะ ชอบดูดวงด้วยนะ ชอบดูดวง ชอบไปดูคลิป ชอบอะไรแบบนี้ เสี่ยงทายอะไรแบบนี้ด้วยอะค่ะ แล้วถึงในตอนนี้ถ้าไม่ใช่แบบนั้น หน้าที่การงานของเขาคนนี้ทำอะไรที่เสี่ยงอยู่มากๆ อยู่ในสถานที่ที่เสี่ยงอันตรายแบบนี้ก็ได้นะคะ เขายังแอบติดตามแอบดูพฤติกรรมคุณอยู่ไหมคะ ดูค่ะ ดูมากๆด้วย โดยเฉพาะการทำงานของคุณ เขาเสี่ยงนะที่จะเข้ามาดู หรือคำพูดหรือไลน์หรือของคุณ แต่เขาเสี่ยงกลัวคุณรู้มากๆนะคะ แต่เขาคนนี้ที่อยากจะดูก็เพื่อที่จะแบบว่าดูการเปลี่ยนแปลงของคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้าง คุณดีขึ้นหรือเปล่า และมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยเหมือนกับว่า ยุให้คุณกลับมาคืนดีกันด้วยอะไรแบบนี้ด้วยนะคะอ่ะเขายังแอบมีใจกับคุณอยู่ไหมคะ คนคนนี้โอ้ my god มีค่ะ แม้ถึงตอนนี้คุณกับเขาจะห่างไกลกันมากแล้ว อยู่กันแบบคนโลกคนละทิศคนละทาง แต่ในตอนนี้เขาพยายามเก็บเงินเก็บทองอยู่นะ สร้างเนื้อสร้างตัว กลับมาขอโอกาสกับคุณมากๆ เขากลัวคุณไม่ให้โอกาสเขา ใช่เลย เขากลัวคุณไม่ให้โอกาสเขา กลัวคุณไม่รักเขาแล้วว่าอะไรแบบนี้ค่ะ อือฮึอ่ะ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณอีก ขอดูไพ่ความคิดเขาอยากคุยกับคุณมากเลยอุ้ยนี่ก็คุย นี่ก็คุย เขาอยากคุยกับคุณมากๆ ร้อนใจมากๆ มีเรื่องอยากพูดด้วย อยากระบาย แล้วมันเป็นความในใจในเรื่องอะไรทุกคนรู้ไหมคะ เขาอยากกลับมาขอแต่งงานนะจริงๆมันจะดูน้ำเน่าหรือเปล่าแรนดอมคลิปนี้ถ้าใครไม่ตรงก็ออกไปได้เลยนะคะ จริงๆแม่หมออ่านตามหน้าไพ่นะ แทบจะคิดอยากมาใครขอแต่งงานขอพูดขอให้โอกาสเขาเถอะอะไรแบบนี้ ทุกอย่างที่มโนมาเนี่ยที่แม่หมอมโนเนาะประมาณนั้นแหละมโนอยู่คนเดียวเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณและความสัมพันธ์ครั้งนี้จริงไหม โอ้โหเขาอยากกลับโทษโอกาสมากมันเป็นเก่ากลัวอยากเดินทางอุ้ยแต่สรุปเป็นใบนี้ค่ะ สิ่งที่เขาคิดเอาไว้ในใจอยากขอโทษอยากขอโอกาสจากคุณนะ คุณเองจะไม่ให้โอกาสเขาหรือปะไพ่ นี้เปลี่ยนไปด้วยเพราะมันเป็นสรุปแล้วที่ต้องสรุปให้ค่ะ เขาจะเดินหาคุณเขาจะโทษและขอคืนดีแก้ทุกอย่างเลย แต่เองจะไม่โอกาสแล้วคุณรู้สึกว่าคุณ move on แล้วคุณไม่ต้องการเขาอีกแล้วอะไรเงี้ยหรือคุณไม่อยากกลับไปเจ็บอีกแล้วเป็นไหมคะถ้าเป็นมันคือพลังงานความใจที่เขาแอบคิดอยู่ไปกับคุณเลยนะคะ ประมาณนี้แรนดอมนี้จบกันไปอย่าลืมรับพลังงานและระวังเรื่องไม่ดี ก็ไปก็กดไลค์แชร์ให้ด้วยใครรู้ตัว inbox ที่เพจได้เลยสำหรับวันนี้